สถิติม.2 การหาค่ากลางต้องทำได้ถ้าอยากได้เกรด 4 การหาค่ากลางของม.2 นะคะ จะมีตั้งแต่ถามค่าเฉลี่ยเลขคณิต มัธยฐาน ฐานนิยม แล้วก็พิสัยเนาะเดี๋ยววันนี้เราจะมาหาทั้งหมด 4 ค่านี้เลยค่ะ ลองดูนะคะ ข้อ 1 ค่ะ ถ้าเรามีจำนวนทั้งหมด 5จำนวนคือเลข 1 1 2 3 แล้วก็ 4 นะคะ เราอยากหาค่ากลางทั้ง 4 ค่านี้หายังไง ดูทีละตัวเลย ค่าเฉลี่ยเลขคณิตหาไงคะค่าเฉลี่ยเลขคณิตคือจับบวกกันบวกกันให้หมดใช่ไหมคะ บวกกันให้หมดนะคะ แล้วทำไงคะ หารด้วยจำนวนตัวที่เราบวกค่ะ เวลาจำการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะคือจับบวกกันให้หมดแล้วหารด้วยจำนวนตัวนั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นข้อนี้หายังไงคะ วิธีการหาข้อนี้คือ x bar ใช่ไหมคะ เท่ากับอะไรคะ จับบวกกันให้หมดค่ะ1บวก1บวก2บวก3บวก4ค่ะ แล้วหารด้วยจำนวนตัวค่ะ เราบวกกันกี่ตัว 1 2 3 4 5 5 ตัวก็หาร 5 เลยเนาะอ่ะเรียบร้อยคิดเลขค่ะ1บวก1ได้ 2 2บวก2ได้ 4 ใช่ไหมคะ4บวก4ได้ 8 8บวก3ได้ 11เนาะก็เป็น 11 ส่วน 5 นั่นเองนะคะ ตัวนี้หารค่ะจะได้เป็น 2.2 เรียบร้อยแล้ว อันนี้คือสิ่งที่เรียกว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิต วิธีการหาง่ายๆ คือจับบวกกันให้หมดแล้วหารด้วยจำนวนตัวนะคะ ค่าต่อมาค่ะคือค่าที่เรียกว่ามัธยฐานนะคะ มัธยฐานหาไงคะ หา ตัวตรงกลางนะคะ ยังไงก็ได้หาสิ่งที่มันอยู่ตรงกลางอ่ะคือสิ่งที่เราเรียกว่ามัธยฐานค่ะ อันนี้เราเรียงจำนวนจากน้อยไปมากแล้วใช่ไหมคะ เรามีทั้งหมด 5 ตัวเนาะ ตัวไหนอยู่ตรงกลางคะ ตึ๊ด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 ตัดหัวตัดท้ายเห็นไหมตัวไหนอยู่ตรงกลาง เลข 2 ค่ะ เลข 2 อยู่ตรงกลาง เพราะฉะนั้นตอบได้เลย มัธยฐานของเราก็เลยเป็น 2 นั่นเอง เพราะ 2 มันอยู่ตรงกลางแล้วนะคะ แค่นี้ค่ะได้แล้วนะคะ มัธยฐานเนาะ ต่อมาค่ะ ค่ากลางค่าต่อมาคือสิ่งที่เรียกว่า ฐานนิยม ฐานนิยมหายังไงคะ ฐานนิยมคือตัวที่เจอมากสุดนั่นเองค่ะ ไม่ใช่ค่ามากสุดนะ เจอมากสุดค่ะ ลองดูในข้อมูลของเราค่ะ 1 เจอกี่ตัวคะ2 ตัวค่ะ 2 เจอกี่ตัวคะ ตัวเดียวค่ะ 3 เจอกี่ตัวคะ ตัวเดียวค่ะ 4 เจอกี่ตัวคะ ตัวเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นตัวไหนเจอมากสุด 1 นะคะ 1 เจอมากสุด เพราะฉะนั้นฐานนิยมของเราก็เลยเท่ากับ 1 นั่นเองนะคะ แค่นี้เลยเห็นไหม ค่าต่อมาค่ะ คือสิ่งที่เรียกว่าพิสัยค่ะ พิสัยหาไงคะ มากสุด ลบน้อยสุด อันนี้คือสิ่งที่เรียกว่าพิสัยนะคะ ตัวไหนมากสุดของข้อมูลเราคะ เลข 4 เนาะ ตัวไหนน้อยสุดคะ เลข 1 เนาะ ก็เอา4ลบ1ใช่ไหมคะ4ลบ1เหลือ 3 ค่ะ ตอบพิสัยเป็น 3 ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็คือการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิต มัธยฐาน ฐานนิยม แล้วก็พิสัยนั่นเองค่ะ แล้วไปดูข้อต่อไปกันข้อนี้ค่ะ ข้อมูลเราเพิ่มขึ้นมานิดนึงค่ะ แต่วิธีการเหมือนเดิมค่ะ จับบวกกันค่ะ 2บวก2บวก2บวก3บวก3บวก4บวก5นะคะ แล้วหารกี่ตัวคะ นับค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 นะคะ มี 7 ตัวหาร 7 ค่ะ บวกเลยค่ะ3บวก3ได้6บวก4เป็น 10 นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็น 6 เป็น 16 เนาะ16บวก5ได้ 21 นะคะ ก็เหลือเป็น 21 หาร 7 ค่ะ 21 หาร 7 ได้ 3 เนาะใส่ 3 ลงไปนะคะ เสร็จแล้วค่ะ อันนี้คือค่าเฉลี่ยเลขคณิตหรือ x bar ของเรานะคะ ต่อมาค่าที่ 2 ค่ะ คือค่าอะไรคะ ค่าของมัธยฐานเนาะ เรามี 7 ตัว ตัวตรงกลางคือตัวที่ 4 นะคะ ตัวที่ 4 คือตัวไหน ตัวนี้นะคะ เห็นไหมมันอยู่ตรงกลางพอดีเนาะ ซ้าย 3 ขวา 3 ยืนอยู่ตรงกลางตอบอันนั้นคือมัธยฐานนะคะ เพราะฉะนั้นมัธยฐานของเราตอบเลข 3 นะคะ เสร็จแล้วแค่นี้เลยฐานนิยมนะคะ ฐานนิยมคือเอาตัวที่เจอมากสุดค่ะ เจอเลข 2 นะคะ เพราะฉะนั้นฐานนิยมของเราคือ 2 ค่ะ ตอบฐานนิยมเป็น 2 นั่นเองค่ะ ค่าสุดท้ายแล้วค่ะ ไม่ยากเลย พิสัยหาไงคะ มากสุดลบน้อยสุดเนาะ ตัวไหนมากสุดเลข 5 ค่ะ ตัวไหนน้อยสุดเลข 2 ค่ะ จับลบกันค่ะ เหลือ 3 ค่ะ ก็ได้พิสัยแล้วเห็นไหมคะ แค่นี้เลยค่ะ อันนี้คือการหาค่ากลางทั้งหมดของสถิติม.2 นะคะ ค่าเฉลี่ยมัธยฐานฐานนิยมแล้วก็พิสัยค่ะ สิ่งที่ต้องรู้มีนิดเดียวค่ะ ค่าเฉลี่ยคือจับบวกกันให้หมดหารจำนวนตัวค่ะ มัธยฐานหาไงคะ เอาตัวที่อยู่ตรงกลางนะคะ ฐานนิยมคือตัวที่เจอเยอะที่สุดค่ะ พิสัยมากสุดลบน้อยสุดค่ะ แค่นี้เลย ไม่เก่งคณิตไม่มีพื้นฐานก็เรียนกับพี่อูได้ในคอร์สเพิ่มเกรดม.2 ของ OpenDurian ม.ต้น สมัครคอร์สเดียวเรียนได้ 3 วิชา คณิต วิทย์ อังกฤษ มาเรียนสูตรลัด หัดทำโจทย์ไปด้วยกันในคอร์สเพิ่มเกรดม.2 สนใจเข้าไปทดลองเรียนได้ที่ opendurian.com/m2o หรือทักแชทมาได้เลย OpenDurian ม.ต้น ติวเลย